วันนี้คือแบบมันตึงมันปวดช่วงตรงคอหรือตรงไหล่ก็ข้างซ้ายตึงมาก
ตึงมาก
โอ๊ยเจ็บมากค่ะ
โอเค ขอกดคำกล้ามเนื้อบ่านิดนึงค่ะ
โอ้
โอเคปวดเลยเนาะตรงนี้ไม่ไหวตอนยืดเจ็บนิดนึงนะคะ
โห ปวดมาก หลังจากน้องอีฟทำใช่ไหมมันรู้สึกแบบโล่งสบายมาก นี่ค่ะ
ค่ะคุณโมวันนี้มีอาการยังไงบ้างคะ
คืองานที่โมทำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นการนั่งท่าเดิมๆนะคะ วันนี้คือแบบมันตึงมันปวดช่วงตรงคอหรือตรงไหล่ตอนนี้แล้วแบบบางวันอย่างเงี้ยที่โมต้องแบบเอื้อมหยิบเอกสารหยิบของ แต่ว่าต้องเป็นท่าแบบประมาณอย่างเงี้ยจะเป็นและเหมือนล้าวลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชาในบางครั้ง
เท่าที่อาการที่เล่ามาค่ะมันจะคล้ายๆไปอีกโรคหนึ่งจะเป็นโรค TOS ตัวนี้คือรูปที่แสดงอาการของ TOS นะคะหรือกลุ่มอาการที่เส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเนี่ยถูกกดทับค่ะโดยบริเวณที่ทรวงอกซึ่งที่คุณโมเล่าเนี่ยอีฟคิดว่าน่าจะมีการกดทับของตั้งแต่คอแล้วก็ตรงช่วงกล้ามเนื้อหน้าอกเลยแต่ว่าทางนี้ค่ะเพื่อจะ confirm โรคนี้เดี๋ยวเราไปตรวจร่างกายกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ตรงช่วงคอจะมีติดเอียงทางด้านขวาเนาะแล้วก็ที่สังเกตเห็นชัดๆเนี่ยบ่าข้างซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะติดงุ้มไปข้างหน้าแล้วก็ที่เห็นชัดๆค่ะตัวขอบสะบักอะค่ะกระดูกขอบสะบักจะยกสูงขึ้นมาจากแผ่นหลังดูจากทางด้านข้างนะคะจะสังเกตเห็นว่าคอเนี่ยจะค่อนข้างยื่นไปทางด้านหน้าค่อนข้างเยอะทีนี้เดี๋ยวให้คุณโมยกแขนสองข้างนะคะค่อยๆขึ้นยิบแค่ประคองนะคะคุณโมยกพร้อมกันได้เลย
โอ๊ยข้างซ้ายตึงมาก
ตึงมาก
โอ๊ยเจ็บมากค่ะคุณอีฟ
โอเค ค่อยๆลงนะคะอันนี้ดูการเคลื่อนไหวของคอนะคะเดี๋ยวให้คุณโมค่อยๆก้มนะคะสังเกตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนาะจะก้มได้ค่อนข้างน้อยค่ะกระดูกเนี่ยจะไปทั้งแผ่นเลยเหมือนกันทีนี้เอียงซ้ายนะคะมาไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ค่ะคุณโม
ค่ะ นี่ค่ะตรงเนี้ยจี๊ดเลยค่ะ
ขอกดคำกล้ามเนื้อบ่านิดนึงค่ะ
โอ้
โอเคปวดเลยเนาะตรงนี้ไม่ไหวอันนี้จะเป็นท่าตรวจเฉพาะสำหรับตัวโรค
โห ปวดมาก
TOS นะคะคุณโมค่อยๆหันมาตามแขนข้างซ้ายนะคะหันมาทางด้านเดียวกันเลยค่ะชีพจรค่อยๆเบาลงค่ะก็เป็นตัว positive ของตัวโรคนี้เลยค่ะเดี๋ยวขออีกท่าหนึ่งนะคะคุณโมค่อยๆหัน 45 องศาเอียงไปอีกทางหนึ่งค่ะชาแขนเพิ่มไหมคะ
ชาค่ะชาข้างนี้ชา
แล้วก็ชีพจรค่อยๆเบาลงด้วยค่ะทั้งสองท่าค่ะก็จะ confirm ตัวโรค TOS ค่ะเพราะว่าการคลำชีพจรเนี่ยเพื่อดูว่าตัวกล้ามเนื้อตรงช่วงคอแล้วก็ช่วงหน้าอกเนี่ยมีการกดทับของตัวเส้นเลือดเพราะว่าชีพจรเนี่ยจะค่อยๆเบาลงค่ะเมื่อทำท่าทางนี้จากการตรวจร่างกายเมื่อสักครู่นะคะที่เห็นชัดๆของคุณโมเนี่ยจะเป็นคอจะค่อนข้างยื่นมาข้างหน้าเนาะ
อืม อืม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 
ทำให้กล้ามเนื้อตรงช่วงคอค่ะค่อนข้างตึงเยอะทีนี้มาร่วมกับท่าที่ตรวจร่างกายเมื่อสักครู่ที่ตรวจชีพจรแล้วก็เส้นประสาทอะค่ะบ่งชี้ว่ามีอาการกดทับของตัวเส้นประสาทส่วนหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยก็จะมี กล้ามเนื้อสะบักตอนที่สะบักค่อนข้างกางออกแล้วก็มีหมุนไปทางด้านหน้าเยอะอะค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อตรงช่วงสะบักอะค่ะไม่แข็งแรง วันนี้เดี๋ยวรักษากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวที่คอนะคะที่มีความตึงตัวสูงตรงนี้จะใช้เป็นอัลตราซาวด์ค่ะ โดยตัวอัลตราซาวด์นะคะจะเป็นคลื่นเสียงค่ะ จะช่วยลดปวดลดการอักเสบค่ะ แล้วก็ลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ต่อไปจะใช้เป็น shock wave นะคะ shock wave จะเป็นตัวคลื่นกระแทกค่ะ จะไปช่วยสลายกล้ามเนื้อที่มีความตึงตัวค่อนข้างสูงนะคะ
โอ้โห
อันนี้จะช็อกตรงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ ที่มีความตึงตัวเยอะ
อ๋อ
พอ shock wave ตรงนี้คลายตัวลงเนี่ยก็จะรู้สึกสบายช่วงไหล่มากขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นการ manual นะคะ เพื่อคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อค่ะอันนี้เดี๋ยวเริ่มที่กล้ามเนื้อหน้าอกก่อนนะคะ ตอนยืดเจ็บนิดนึงนะคะ อันนี้ manual กล้ามเนื้อคอนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ยังรู้สึกเหมือน ตึงๆปวดๆค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะเปลี่ยนมาทำท่านี้ก็รู้สึกสบายอยู่ค่ะแต่พอโดนกดก็เจ็บอีก
เจ็บอยู่เนาะใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นการยืดเส้นประสาทนะคะ จะรู้สึกตึงมากนิดนึงค่ะ
ท่านี้คือช่วยอะไรคะคุณหญิง
ช่วยขยับตัวเส้นประสาทค่ะ ให้เขาวิ่งผ่านตัวแบบตามข้อได้ดีขึ้น อันนี้เป็น PMS นะคะ หรือว่าเครื่องกระตุ้นด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เวลาคลื่นลงไปจะรู้สึกซ่าๆนะคะ ตัวคลื่นนี้ค่ะ จะไปเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อหดตัวค่ะ เลียนแบบท่าออกกำลังกายเลย เดี๋ยวหลังรักษาแล้วนะคะ เราจะให้การออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้กลับไปทำได้ที่บ้านด้วยนะคะ ท่านี้นะคะฝึกหายใจเพื่อลดการทำงานของกล้ามเนื้อคอนะคะ โดยการใช้กล้ามเนื้อกำบังลมให้ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะบักนะคะ ค่อยๆดึงออกแรงสองข้างพร้อมกันให้สะบักหนีบเข้าหากันนะคะ คุณโมหลังการรักษาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ประทับใจมากค่ะคุณอีฟคือ 90 นาทีนี้คือต้องบอกว่าได้ตรวจละเอียดแล้วก็เครื่องที่พี่ชอบที่สุดนะคะไอ้เครื่อง shock wave เพราะว่าหลังจากทำใช่ไหมมันรู้สึกแบบโล่งสบายมากที่นี่สามารถเบิกประกันได้หรือว่าเอาใบรับรองแพทย์อะไรได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อสามารถเบิกได้ค่ะ ที่คลินิกเรานะคะ
ค่ะ
มีคุณหมอสามารถออกใบรับรองแพทย์เพื่อเบิกประกันได้ค่ะ
ค่ะ โอ้ว้าวอย่างนี้ดีเลยค่ะพี่ต้องมาซ้ำแน่อยากชวนเพื่อนๆนะคะที่มีอาการแบบโมนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดตามบ่าไหล่คอนะคะอยากให้ลองเข้ามาตรวจเช็คดูนะคะว่าเรามีอาการอะไรบ้างเพราะที่นี่นะคะให้คำปรึกษาดีมากเครื่องนี่ทันสมัยสุดๆกลับไปนี่เบาสบายหายห่วงเลยค่ะลองมากันนะคะ
โอเค ยืนหนึ่งเรื่องออฟฟิศซินโดรมทุกอาการปวดเริ่มที่คุณแต่จบที่เราค่ะ